สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับครัวลุงเจิดอีกแล้วครับ วันนี้ลุงเจิดจะมาทำเมนูนี้ให้ทานกันนะครับ เมนูแกงแคหอยครับผม แกงแคข้าวคั่วหอย นี่ครับได้ได้หอยมาส่วนหนึ่งครับผม นี่จะมาทำแกงแคครับผมแกงแคแบบเมืองเหนือนะครับ เอามาดูของที่เราเตรียมครับมีห้องครับ ของที่เราต้องเตรียมมาก็มี วัตถุดิบหลักก็คือหอยครับผมหอยขมครับอันนี้ผมกกก้นเรียบร้อยแล้วครับ พริกแกงเราก็จะมีพริกแห้งครับ พริกแห้ง หอมแดงกระเทียม ครับผม กะปิเกลือป่นน้ำปลา กะปิเกลือ ข้างล่างนี่เป็นอันปลาร้านะครับผม จะใส่อันนี้นะครับเนาะบักแควนตอนสุดท้ายนะครับผม อ่าผักที่เราใส่ก็จะมีบะเขือครับบะเขือ บักแปบ ถั่วฝักยาวแล้วก็ ผักละครับผม ตอนสุดท้ายก็จะอันนี้ใส่ตัวนะครับผักชีฝรั่งนะครับผม พริกแกงเราจะใส่อันนี้ตัวนี้อันจะไข่กับข่าขมิ้นครับ ข้าวคั่วครับผมเดี๋ยวผมจะไปปั่นครับคั่วเรียบร้อยแล้ว เอามาดูขั้นตอนแรกเราจะเอา น้ำพริกแกงนะครับผม ขั้นตอนแรกลุงเจิดจะเอาเอาหอยมามาลวกต้มก่อนครับ ลวกเพื่อให้อันฝามัน เบาะออกง่ายๆหน่อยครับ พอต้มได้ที่แล้ว ฝาที่มันออกตามธรรมชาติก็ออกไปครับ ที่ยังบออกแต่ก็ยังขำอยู่ในอัน ในอัน ในหอยอยู่นะ เดี๋ยวจะเอาอันมีดมาแงะเอาครับ แงะออกง่ายหน่อยครับแงะตอนที่สุกนี่มันง่ายหน่อย ถ้าแงะตอนดิบนี่มันออกยากครับผม ตักขึ้นมาไว้ก่อนนะครับ แล้วมันเย็นสักกำเราก็เอามาแงะนะครับผม เอามาคำทำขั้นตอน อื่นต่อไปครับเอา พริกแห้งมา ตำก่อนครับจะตำพริกแกงแล้วครับ พริกแห้งใส่เกลือป่นไปนิดหน่อย ตำให้ละเอียดนะครับ ใส่ตะไคร้ขมิ้นข่าแล้วก็ หอมแดงกระเทียมครับผม ใส่กะปิไปหนึ่งช้อน ใส่ปลาร้าไปประมาณครึ่งช้อนครับ ตามครับ ตำให้ละเอียด ละเอียดแล้วก็ตักใส่ถ้วยไว้ครับ เอาบักแฟนครับ มาตำไว้ก่อนนะครับ ตะกี้ก็เริ่มตำ ตำที่หลังก็ได้ครับ เป็นอย่างครับ วันนี้ขี้หลงขี้ลืมวันนี้นะ <laughs> อ่า ตักขึ้นมาก่อนครับ เตรียมน้ำล้างครก <coughs> ขั้นตอนนี้ผมผมจะ มาแกะ ฝาหอยครับผม เมนูนี้ใช้เวลามากเลยครับ ตั้งแต่โก๊กก้นเนาะโก๊กก้นหอย มาแกะฝาหอยออกแหม โอ้ ใช้เวลามากเลยครับ เมนูอร่อยอร่อยต้องใจเย็นๆครับ ต้องมีเวลาอยู่น้อยนึงนะครับ <coughs> มาแกะฝาหอยออกหมดแล้ว มาทำขั้นตอนอื่นนะครับ เอาพริกแกงมาคั่วครับ พริกแกงนี่เราตำเมื่อกี้นะ ลงมาคั่วน้ำมัน คั่วประมาณสัก ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ แกงแคหอยเนี่ยก็เหมือนแกงแคทั่วไปนะครับ แกงแคก็ต้องเอาพริกมาคั่วก่อนครับ มันจะได้หอมนะครับ มาคั่วได้ที่แล้วก็เอาอัน เอาหอยลงมาคั่วนะครับ หอยที่อันแกะเปลือกออกเรียบร้อยแล้วนะ เอามาคั่วกับพริกแกงเฮา คั่วเพื่อความดับคาว ใส่ใบมะกรูดลงไปนิดหน่อยครับ พอได้ที่แล้วเราก็จะเอาผักมาลงแล้วครับ เอาถั่วฝักยาว เอาบักแฟบครับ เอามะเขือ มาลงคั่วกับหอยเลยครับ ใส่น้ำล้างครกไปครับ ที่เราเตรียมเมื่อกี้นะใส่ลงไป เติมน้ำครับ แกงแคข้าวคั่วหอยขม แกงแคก็ต้องมีน้ำน้อยนะครับ ใส่น้ำนักเพียงใดใส่ข้าวคั่วเข้าไปน้ำก็ถึงหมดเลยครับ หายหมดอ่ะน้ำอ่ะ <laughs> เติมน้ำปิดฝาไว้ครับ รอผักสุกสักกำก่อนนะครับ น่าน้ำเดือดร้อนแล้ว แต่กี้ผมเริ่มใส่อันถั่วเน่านะครับผม เอามาตำใส่ที่หลังได้ครับเหลียวพอโอ้อยู่ในเสียบไม้เสียบพริกอยู่อ่ะ <laughs> วันวันนี้ลืมได้เลยครับ แต่ถั่วเน่าเนี่ยโอ้หอมนะครับ ผัดได้ที่แล้วก็ปิดฝาไว้สักกำก่อนครับ ผักเครื่องอย่างมันสุกเรียบร้อยครับค่อยมาปรุงทีหลังนะครับ เอาละผักก็สุกแล้วชิมเลยครับ ชิมรสชาติ ว่ามันจะไปทางใด นี่ขาดมาได้ที่สุดก็คือผงชูรสครับใส่ไปนิดหน่อยครับ เพิ่มรสชาติ ใส่บะใส่บะมักกับบะต้องใส่กันนะครับผงชูรสนะครับใส่น้ำปลาไปสองช้อนครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผักก็อย่างที่เราใส่ตะกี้ก็สุกไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวจะมีผักที่ใส่อีกสองสามอย่างนะครับทีหลังครับ ผมเจอก่อนชิมรสชาติอีกทีนะครับ รสชาติอร่อยแล้วก็เอา ผักที่เหลือลงไปครับมีผัก ผักละ ผักชะอมนะครับใส่ลงไป แค่แค่นี้ขาดไปได้นะครับผักละนะครับ ใส่ผักละลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากัน เอาผักนี่ลงครับ ผักชีฝรั่งนะครับผม แล้วก็ใบ ใบผักแคนะครับ ใบชะพู หมดแล้วครับ มันมีอย่างใส่แล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเอาอัน อันนี้มาโรยนะครับ ข้าวคั่วครับผม โอ้เมนูนี้นะครับ ล้ำขนาดนะครับ เมื่อแล้วไม่ได้กินครับ ใส่ข้าวคั่วไปครึ่งหนึ่งครับ ข้าวคั่วนี่เอาไปปั่นนะครับปื้อเดียวนะ ละเอียดยิบเลย ข้าวคั่วนี่เขาก็คั่วคั่วใหม่ๆสดๆนะครับ มันหอมนะครับ ถ้าซื้อเปิ้ลมันมันหลายวันแล้วครับ มันไม่ค่อยหอมเนาะ มีไข่เหมือนกันนะข้าวคั่วนะครับ เอาข้าวคั่วที่เหลือใส่ลงไปให้หมดครับ แกงแคข้าวคั่วหอยขม น้ำที่เห็นคุกกี้อันนี้นะครับเดี๋ยวจะหมดเหลือแล้วครับผม หายวับไปกับตา เดี๋ยวเราข้าวคั่วสุกกับเดียวครับ น้ำแกงเราจะบะหมี่สดนะครับกันนี้นะครับ แกงแคแต่บะหมี่น้ำแกงสดนะครับ คนไปสักพักก็น้ำเริ่มนัวแล้วครับเนาะ แกงเขาเริ่มโกนฝืดๆแล้วครับ เอาอันนี้มาใส่ครับ อ๋อจิ้มครับจิ้มสักกำครับเราจะใส่บักแควนที่หลังนะครับ รสชาติโอเคแล้ว ใส่มะแขวนนะครับผมเนี่ยมะแขวนที่เราตำเมื่อกี้นะ แกงแค่ใส่มะแขวน ฮักกระจบฮักกระจบนะครับผมเมนูวันนี้ ขั้นตอนสุดท้ายเอาลูกโดดมาโรยครับผม พริกขี้หนูครับ กินไปครบใส่พริกไปเนี่ยโอ้มันอร่อยครับผม ไม่มีอย่างแล้วครับผมพร้อมเสิร์ฟแล้วปิดแก๊ส ตักขึ้นมาพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลุงเจิด รีบมากเลยครับเก้าโมงไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวลุงเจิดนะครับผม วันนี้ลุงเจิดขอลาไปก่อนเนอะสวัสดีครับ